ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ໃນລາວແລະຢູ່ຕ່າງປະເທດນະ ແລະກໍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุขุสุคนนะมื้อนี้ก็ต้องบอกว่าขอขอบใจหลายๆเนาะทุก เอฟ ซี หลายๆคนที่ได้แชร์เรื่องนี้มาให้ก้อยเนาะ มันเป็นเรื่องที่เห็นและก็ปลื้มปลื้มใจและก็ดีใจนะ แทนน้องพิมพ์เนาะที่ได้เห็นการความมีน้ำใจของพี่น้องชาวไทยให้กับคนลาวนะ คือน้องพิมพ์หั้นนะเนาะเราเป็นคนลาวหั้นเมื่อก่อนหันเราได้เป็นมะเร็งที่ปากมดลูก แล้วก็ได้การไปรักษาด้วยการให้คีโม ในการรักษาเทื่อนั้นของเราหันเราไปรักษาหันเพียงแต่สองเทื่อนะเพราะว่าเราบ่มีเงินที่จะไปรักษาต่อเนาะ ก็เลยว่าได้โจะไป จากนั้นมาก็ได้เฮ็ดให้การเกิดอันก้อนเนื้อนะในท้องของเราเฮ็ดให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนับมื้อนับใหญ่นับมื้อนับใหญ่เนาะ แล้วก็ทนมาจนเจ็ดปีนะ แล้วก็ได้มียูทูบเบอร์ของเราหันเนาะอ่าของเบ้าพาคินแล้วก็สาวกุมได้เอามาลงเรื่องนี้นะ แล้วก็ได้มี เอฟ ซี หลายคนช่วยกันบริจาคเงินนะจนว่าสาวพิมพ์หันได้ไปรักษาตัวอยู่ประเทศไทยนะโรงหมอศรีนครินทร์ขอนแก่นเนาะ ก่อนอื่นหันเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันก่อน
าวลาวคนหนึ่งนะคุณผู้ชมคะเธอเนี่ยจู่ๆก็ท้องโตมาเรื่อยๆท้องโตแบบนี้มาเจ็ดปีแล้วนะคะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นมะเร็งนะคะทำไปทำมา
อืม
พอตอนแรกเนี่ยมารักษาที่ประเทศไทยแต่ตอนหลังเงินหมดกลับไปที่ประเทศลาวแล้วก็ไม่มีเงินที่จะมารักษาต่อสุดท้ายเนี่ยมีคนใจบุญค่ะ
ค่ะ อืม
เรียกว่าทำบุญนะทำบุญเพื่อที่จะโอนเงินมาให้เธอเอาเงินเนี่ยมารักษาในประเทศไทยและผู้ที่เธอเนี่ยจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกมดลูกที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะเพราะว่าต้องทนทุกข์ทรมานแบกก้อนเนื้อมหึมาท้องโตมาตลอดเจ็ดปีถ้าตอนนี้อายุสามสิบปีเท่ากับว่าแบกท้องโตมาตั้งแต่อายุยี่สิบสามอ่ะคือเจ็บตั้งแต่ยี่สิบสามนะคุณผู้ชมนะรักษามาก่อนหน้านี้นะคะที่โรงพยาบาลอุบลราชธานีแล้วก็ถูกส่งต่อมารักษาที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติที่ประเทศไทยนี่แหละคุณผู้ชมเมื่อปีห้าแปดคุณหมอเนี่ยแจ้งว่ามีเนื้องอกในมดลูกแล้วก็ผ่าตัดก้อนเนื้อแล้วสองครั้งก็ใช้วิธีการคีโมเหมือนเวลารักษาโรคมะเร็งนะคะควบคู่กันไปแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านที่ประเทศลาวแต่อาการเธอก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะปรากฏว่าจู่ๆท้องมันโตขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมคะแล้วครอบครัวบอกทำไงดีไม่มีเงินแล้วนะก็ต้องรักษาแบบตามมีตามเกิดกันไปเรียกว่ารักษาแบบหมอพื้นบ้านนะคะนะคะไม่มีเงินกลับเข้ามารักษาในประเทศไทยต่อเนื่องก็ต้องทนทุกข์มาแบบนี้
อืม ค่ะ
น้องสาวก็ถอดใจแล้วก็ยอมรับสภาพว่าอ่ะไม่รักษาก็ไม่รักษาเพราะเราไม่มีตังค์นะคะ
อืม
ถ้า ถ้ามันจะเกิดอะไรก็ให้เกิดเถอะแต่ว่าครอบครัวก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าบอกเป็นมะเร็งเนี่ยมันไม่น่าจะมีอายุได้ยาวนานขนาดนี้คือนี่เจ็ดปีนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นมะเร็งจริงแล้วมันเรียกว่าอันตรายจริงเนี่ยมันไม่น่าจะถึงปีอะนะมันน่าจะมีชีวิตรอดอยู่ขนาดนี้ก็เลยถ่ายรูปลง
ค่ะ
Facebook ค่ะปรากฏว่ามันมียูทูบเบอร์สายบุญเป็นชาวลาวสองคนเขาก็เรียกว่าเป็นคนดังอะนะแชร์กันไปแล้วก็มีคนที่อยู่ต่างประเทศนะคุณผู้ชมทั้งลาวทั้งสหรัฐทั้งนอร์เวย์เนี่ยโอ้โหโอนเงินมากันใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้เธอได้ผ่าตัดนะก็ถือว่านี่คือการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะอยากจะให้ไปรักษาแล้วก็ไปหาหมอดีๆ
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าก่อนอื่นขอขอบคุณเลยโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่แจ้งมาว่าไม่ต้องห่วงนะค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาเนี่ยก็เป็นช่วงเป็นช่วงระยะราคานะคะหมายถึงว่าตั้งแต่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งถึงแสนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะผ่าตัดละเอียดแค่ไหนนะหมายถึงว่ามันต้องใช้กระบวนการรักษายังไงใช่ค่ะคุณหมอก็ต้องประเมินไปเพราะว่าโรงพยาบาลบอกให้ผ่อนชำระได้และถึงแม้จะไม่มีค่ะก็จะรักษาให้อย่างเต็มที่โดยจะใช้เวลาผ่าตัดนานถึง
อืม ยังไงขนาดไหนอ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่เป็นข้อมูลนะคะของผู้ป่วยหรือว่าน้องพิมพ์เนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นรายแรกเลยที่มีอาการเนื้องอกในมดลูกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในวงการแพทย์ไทย
อืม
รายแรกเคสแรกแล้วน้ำหนักตัวของน้องพิมพ์นะคะ เจ็ดสิบ กิโลกรัมต้องลบจากน้ำหนักตัวนะก่อนที่เธอจะมีอาการท้องโตเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยหนัก ห้าสิบ เท่านั้นเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเนื้องอกที่มันโตขึ้นมาเรื่อยๆหนักถึงยี่สิบกิโล
ยี่สิบโลเหรอโอ้โห
คนเราหนัก ห้าสิบ และเนื้องอก ยี่สิบ คือมันบวกจากน้ำหนักตัวเองขึ้นมาเกือบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืมอืม
มันจะหนักขนาดไหนเห็นไหมคะขนาดนั่งยังเห็นเลยว่าท้องเนี่ยบวมออกมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าบ่ต้องกังวลดอก เพราะว่า มีบ่มีหมอก็รักษาอยู่แล้วเพิ่นว่า ถึงบ่มีก็ผ่อนจ่ายได้เพิ่นว่า มันมีหลายทางแล้วเพิ่นก็บอกว่าสิยื่นยื่นสงเคราะห์ให้เพิ่นว่า
สงเคราะห์
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้แต่สิยื่นให้ถึงบ่ได้ก็บ่ต้องกังวลเพิ่นว่าบ่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย มาฮอดมือหมอแล้วบ่ต้องกังวล บ่ต้องไปคิดหยังหลาย พยาบาลทุกคนเพิ่นเพิ่นดีเนาะเพิ่นว่าให้ความปรึกษาแล้วก็ไปนั่งคุยกับคนผู้ป่วยนะบ่อยากให้เครียดบ่อยากให้หยังก็มีหน้าตายิ้มแย้มขึ้นมาเพิ่นบอกโอ้ พยาบาลดี คุณหมอดีเพิ่นว่าน่ารัก ดีดีหลาย ยิ้มแย้มได้ กินข้าวแซ่บนอนหลับ มีบ่บ่มีกังวล
หลังจากที่ข้อยได้เบิ่งคลิปวิดีโอมาแล้วก็ ข้อยดีใจแฮงดีใจแทนสาวพิมพ์หั้นนะนะ ที่ได้ไปรักษาอยู่ประเทศไทยเนาะคนไทยบ่ได้ทิ่มกันคนไทยมีน้ำใจหลายเนาะคนไทยมีน้ำใจต่ออ่ามนุษย์ร่วมโลกว่าซั่นซะบ่ว่าจะเป็นชาติใดนะที่ไปรักษาอยู่ประเทศไทยหั้นข้อยเห็นหลายๆเคสที่ อ่าโรงหมอทางฝั่งไทยหั้นช่วยเหลือคนลาวหั้นนะแล้วก็ได้เห็นความมีน้ำใจของคนไทยที่มีต่อคนลาวหั้นหลายนะ หลายอีหลีนะข้อย คนอื่นจะคิดแนวใดบ่ฮู้เนาะสำหรับข้อยนี่ข้อยบอกว่าข้อยฮักประเทศไทยนะ ข้อยฮัก ฮักความมีน้ำใจของพวกเจ้าเด้นะ เพราะพวกเจ้ามีจิตใจมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่ออ่ามนุษย์ร่วมโลกว่าซั่นซะเนาะ พวกเจ้าบ่ได้แบ่งแยกถึงแม้จะมีดราม่าเกิดขึ้นต่างๆนานาแต่สิ่งที่พวกเจ้ามีอยู่จิตใต้สำนึกของคนไทยก็คือน้ำใจแห่งมาได้ยินการสัมภาษณ์ของอันเอื้อยสาวพิมพ์นะที่เราเบ้าว่าหมอพยาบาลเข้ามาให้กำลังใจนะตลอดเข้ามาลมกับสาวพิมพ์ตลอดเพื่อให้ว่าให้เรามีกำลังใจสู้กับโรคที่เราเป็นอยู่พยาบาลหรือหมอที่มีจรรยาบรรณนะเขาจะบ่เฮ็ดให้คนไข้ท้อถอยใจบ่เฮ็ดให้คนไข้หดหู่ บ่เฮ็ดให้คนไข้ บ่มีกำลังใจสู้ต่อหมอนะคือจรรยาบรรณหมอที่ดีที่สุดและแห้งมาได้ยินแบบว่า อ่าเรื่องเงินเอาไว้ทีหลังนะเขาจะรักษาให้เต็มที่บ่มีก็ค่อยผ่อนผันทีหลังหายากเลยพวกเจ้าที่ ประเทศใดที่มีหมอแบบนี้นะนะหลังจากที่สาวพิมพ์ได้เข้าห้องผ่าตัดนะห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้วนะเทื่อนี้หันเป็นการผ่าตัดที่ต้องใช้เวลายาวนานเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ และสาวพิมพ์หันก็ได้เสียเลือดมีข่าวออกมาว่าสาวพิมพ์ต้องการเลือดนะ น้ำใจคนไทยห่อเข้ามาให้อีกแล้วเนาะคือบริจาคเลือดให้สาวพิมพ์ต้องการเลือดเป็นจำนวนหลายอันนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมบริจาคด้วยบ่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอ่าของ เอฟ ซี ของ สาวกุมเป้าพาคิมนะที่บ่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นคนไทยนะ ต้องขอบใจ ขอบใจแทนสาวพิมพ์หลายๆเด้อนะที่บริจาคเลือดก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อนะ นี่ละน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคนไทยเนาะที่ เฮ็ดให้ชาวโลกหันฮักประเทศไทยที่เฮ็ดให้ชาวโลกหัน อึ้งตะลึงในความสามัคคีในความมีน้ำใจต่อมนุษย์ร่วมโลกนะ ข้อยนี่เห็นและเข้านี่ปลาบปลื้มแทนใจแทนสาวพิมพ์ได้นะคนอื่นคิดแนวใดบ่ฮู้แต่อันนี้คือความคิดของข้อยก็บ่เอาคนลาวคนอื่นมาวัดแต่ข้อยเอาความคิดของข้อยไปวัดนะ เพราะว่าคนอื่นคิดจังใดก็บ่ฮู้นะแต่สำหรับข้อยนี่ปลื้มแปมใจแทนอันสาวพิมพ์แล้วก็ครอบครัวสาวพิมพ์ญาติพี่น้องสาวพิมพ์นะและที่สำคัญไปกว่านั้นคาดบ่ได้เลยก็คือสาวกุมภาคิมนะ ที่พวกเจ้าได้ช่วยเหลือมนุษย์ร่วมโลกเสียเวลาเวลาพาเรามาโรงหมอทั้งๆที่เราก็บ่แม่นญาติของพวกเจ้าเนาะ อันนี้ข้อยก็ชื่นชมน้ำใจของพวกเจ้าหลายเนาะ